ที่มาในวิหารธรรม
สรพันธ์เขื่องในค่ะ
เครื่องใน นี่ดีหลาย
อยู่สำ
อยู่สบายกายและใจ รุ่งเรืองศรีวิไล เป็นเมืองธรรมในตำนาน มีน้องคือน้องน้ำน้ำเครื่องนอกและเครื่องใน เครื่องคือที่อาศัยของปูปลานานาพันธุ์ มะพร้าวเผาทาวารีแซ่บอีหลีคือปิ้งไก่ เห็ดละโงกและเห็ดไข่ แวะซื้อได้ที่โนนยาง หมากยางหมากปีพวนหมากไข่ข้าวและหมากไฟ ของฝากจากพงไพรเชิญเลือกได้หรือคุณอาวอา คนเครื่องเมืองศีลธรรมวิลาศล้ำองค์พระใหญ่ ธรรมาสิมเลิศวิไล ควรคุณค่าให้ทัศนา อ่อนจากปากเป็นคำคือทอดอำลำจากอำเภอเขื่องใน หากเด้อสิอยู่แดนใด มันสายใหญ่ให้เฮาผูกพันมันสายใหญ่ให้เฮาผูกพัน
สรพันธ์เมืองอุบลค่ะ